หนุ่มเกาหลีคนนี้เขาได้ย้ายมาอาศัยอยู่ที่กรุงเทพเมืองหลวงของประเทศไทย และมาทำงานอยู่ที่นี่ ซึ่งเขาได้พูดถึงเรื่องราวต่างๆ ที่ได้พบเจอในประเทศไทย บอกว่ามันไม่เหมือนที่เขาคิดเอาไว้ ก่อนที่จะมาที่นี่ เขาได้ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับประเทศไทยเอาไว้มากมาย จึงทำให้เขาตัดสินใจที่จะย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพ แต่แล้วเมื่อมาถึงมันกลับไม่เป็นอย่างที่คิดเอาไว้ ชีวิตของเขามันเปลี่ยนไป โดยหนุ่มเกาหลีคนนี้เขาก็ได้บอกเหตุผลว่า เมืองไทยมีหลายสิ่งที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมที่สวยงาม ผู้คนใจดี อาหารก็อร่อย แต่มีสิ่งหนึ่งที่เขารู้สึกว่ามันเป็นข้อเสียของเมืองไทย และเพิ่งจะมารู้หลังจากที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ ซึ่งหนุ่มเกาหลีคนนี้เขาจะพูดถึงเมืองไทยว่ายังไงในความคิดเห็นของเขานั้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ เปิดคลิปมาหนุ่มเกาหลีคนนี้เขาก็อยู่ที่กรุงเทพเมืองหลวงของประเทศไทย โดยเขาและแฟนสาวได้ย้ายมาอยู่ที่นี่ เพื่อมาทำงานเป็นนายแบบและโฆษณาทางทีวี สิ่งแรกที่เขาพบเจอเมื่อมาที่นี่ นั่นก็คือกรุงเทพมีอากาศร้อนตลอดทั้งปี ในเดือนเมษายนเป็นช่วงที่ร้อนที่สุด เขาเพิ่งจะรู้หลังจากที่ย้ายมาอยู่กรุงเทพ มันเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อมากๆ อากาศที่นี่สูงกว่า 40 องศา บางวันร้อนจนแทบไม่อยากจะทำอะไรเลย ยิ่งในช่วงเดือนเมษา อากาศร้อนมากกว่า 50 องศาด้วยซ้ำ แต่ดีอย่างหนึ่งที่ประเทศไทยมีเทศกาลที่เรียกว่าสงกรานต์ ผู้คนที่นี่จะออกมาสาดน้ำใส่คนที่ผ่านไปมา เพื่อทำให้พวกเขาหายร้อน มันเป็นเทศกาลที่สนุกมาก ผู้คนมากมายต่างพากันออกมาเล่นน้ำ มันเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่มีความสุข คนที่นี่นอกจากจะต้องหาทางเอาชีวิตรอดแล้ว ยังต้องทนกับอากาศที่ร้อนอีก คนไทยสู้ชีวิตมากๆ เขาสัมผัสได้เมื่อมาอยู่ที่นี่ จากนั้นหนุ่มเกาหลีและแฟนสาวก็ได้เดินทางไปที่ทำงานของเขา ซึ่งเขาบอกว่าในวันนี้มีนัดถ่ายแบบตอนกลางคืน เป็นรูปแบบการถ่ายโฆษณาในกรุงเทพ เมื่อถ่ายแบบเสร็จแล้ว ในวันต่อมาเขาก็ได้ออกมาเดินเล่นข้างนอก และบอกว่าที่นี่คือไชน่าทาวน์ว่ากันว่าไชน่าทาวน์ที่ประเทศไทย เป็นไชน่าทาวน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มันแคบและซับซ้อนมาก มีทั้งย่านที่มีผู้คนมากมาย และย่านที่สงบ ที่นี่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชาวเอเชียหรือชาวยุโรป ต่างพากันมาที่นี่ เพราะที่นี่มีอาหารมากมาย แถมที่เยาวราชยังมีร้านกาแฟที่เปิดมานานมากกว่า100 ปีแล้วด้วย ซึ่งเขาชอบที่นี่มากๆ และบอกว่าร้านนี้มีชาวต่างชาติมากินกาแฟด้วย แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเห็นเป็นคนชราที่มานั่งกินกาแฟที่นี่ พวกเขาเป็นคนชราในท้องถิ่นที่ออกมาพบปะรวมตัวพูดคุยกัน ส่วนตัวของหนุ่มเกาหลีคนนี้เขาชอบกินกาแฟไทยใส่นมมากๆ แถมที่นี่ยังมีขนมปังท็อปปิ้งที่แสนอร่อยมากมายให้เลือก ในขณะที่นั่งอยู่ร้านกาแฟแห่งนี้ เขาได้สังเกตเห็นคนเฒ่าคนแก่ พวกเขาเนี่ยมักจะดื่มชาเย็นใส่ภาชนะใบใหญ่ที่เต็มไปด้วยน้ำแข็ง จากนั้นหนุ่มเกาหลีคนนี้เขาก็ได้สั่งขนมปังและกาแฟมากิน เขาบอกว่าขนมปังมันอร่อยมาก ส่วนกาแฟก็เข้มข้น ข้อเสียอย่างหนึ่งที่เขาพบเจอที่ร้านกาแฟแห่งนี้ นั่นก็คือเรื่องของห้องน้ำ เพราะห้องน้ำที่นี่มีกลิ่นที่ค่อนข้างเหม็น แล้วมันจะดีมากกว่านี้ หากพวกเขาทำความสะอาดห้องน้ำบ้าง จากนั้นหนุ่มเกาหลีคนนี้ก็บอกอีกว่า เมื่อเขาเดินมาที่ร้านกาแฟแห่งนี้ เขาก็สังเกตเห็นว่าผู้คนมากมายที่นั่งอยู่ในร้านจะจ้องมองเขาเสมอ แต่เขาดูสีหน้าของผู้คนที่นี่แล้ว พวกเขาคงไม่น่าจะคิดอะไร ที่นี่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนในท้องถิ่น ซึ่งเขาเป็นชาวต่างชาติที่เดินทางมาในร้านกาแฟแห่งนี้ มันเลยเป็นที่จับจ้องของทุกคน คนชราที่นี่พวกเขาแค่นั่งดูคนผ่านไปผ่านมา เมื่อดื่มกาแฟเสร็จแล้ว หนุ่มเกาหลีและแฟนสาวของเขาก็ได้ออกมาเดินเที่ยวชมเยาวราชต่อ โดยเขาบอกว่าไชน่าทาวน์แห่งนี้มีร้านอาหารและร้านซ่อมรถมากมาย ผู้คนที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นชาวจีนที่อพยพในช่วงแรกๆที่ได้รับการฟื้นฟูเศรษฐกิจประมาณ 100 ปีที่แล้ว ที่นี่ให้ความรู้สึกเหมือนอึนจิโร่ในกรุงโซลของประเทศเกาหลี ซึ่งเป็นโครงการฟื้นฟูเมืองของรัฐบาล ธุรกิจใหม่ๆ และศิลปินที่มีชื่อเสียง ต่างพากันไปที่นั่น มันเป็นพื้นที่ที่ถูกทิ้งร้าง เมื่อคนชราที่อาศัยอยู่นั้นจากไป ที่เยาวราชมันให้ความรู้สึกเหมือนที่นั่นจริงๆ จากนั้นเขาก็บอกอีกว่า ที่นี่ตัวของเขาสามารถเดินเล่นไปรอบๆ ไปที่ไหนก็ได้ ในวันหยุดของเขามักจะมาที่นี่ เพื่อมองหาพื้นที่ใหม่ๆที่น่าสนใจ ซึ่งเขาบอกว่าดูวัดนี่สิ วัดนี้เขาเคยมาแล้วตอนที่ย้ายมาอยู่กรุงเทพแรกๆ และวันนี้เขาก็ได้มาอีกครั้ง เขายังรู้สึกว้าวกับที่นี่ และคิดว่าวัดแห่งนี้สวยงามมาก วัดนี้อาจจะดูธรรมดา แต่จริงๆแล้วมีอายุมากกว่า 100 ปี เมื่อไหว้พระเสร็จแล้ว เขาและแฟนสาวก็ได้ออกมาข้างนอก และได้เจอกับกลุ่มชาวต่างชาติที่กำลังปั่นจักรยานอยู่ เขาบอกว่าในทุกๆวันของที่นี่ จะมีคนปั่นจักรยานแบบนี้เสมอ พวกเขาไม่กลัวความร้อน ทั้งที่อากาศของเมืองไทยมันร้อนมากๆ ที่เยาวราชเวลาประมาณตี 4ถึง5โมงเย็นจะเป็นแบบนี้ทุกวัน พ่อค้าแม่ค้าที่นี่จะขายของแบบนี้ ผู้คนก็จะมากินอาหาร ทุกครั้งที่มาเยาวราช เขาจะเห็นบรรยากาศแบบนี้เสมอ มันเป็นเมืองที่น่าอยู่ เป็นย่านเศรษฐกิจ และย่านท่องเที่ยว การได้มาที่นี่ทำให้เขารู้สึกสนุก หลังเลิกงานเขามักจะพาแฟนสาวของเขามากินข้าว และดื่มกาแฟที่เยาวราชเป็นประจำ มันให้ความรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ที่บ้าน มันสุดยอดมาก พวกเขาชอบที่นี่ตั้งแต่วันแรกที่ย้ายมาอยู่กรุงเทพ จากนั้นพวกเขาก็ได้มาสั่งกาแฟอีกร้าน แล้วบอกว่าร้านนี้ก็อร่อยไม่แพ้กันเลย มันมีรสชาติที่เข้มข้น การนั่งดื่มกาแฟและดูฝนตกแบบนี้ทำให้รู้สึกดี บรรยากาศตอนนี้ดีมากๆ ที่ซอยนี้มีร้านค้ามากมาย และมีแมวที่น่ารักด้วย จากนั้นเขาและแฟนสาวก็ได้เดินเที่ยวชมเยาวราชต่อไปเรื่อยๆ เขาได้เจอกับร้านค้า ผู้คน และนักท่องเที่ยวมากมาย ที่นี่มันสุดยอดจริงๆ สิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองกรุงเทพ และมีอยู่ที่นี่มากมาย นั่นก็คือรถตุ๊กๆ เมื่อพูดถึงประเทศไทย นักท่องเที่ยวทุกคนจะนึกถึงรถตุ๊กๆเสมอ แน่นอนว่าที่เยาวราชก็มีให้ทุกคนได้ลองนั่ง หากคุณชอบสามารถที่จะมานั่งตุ๊กๆที่เยาวราชได้ ราคาก็ไม่แพง เริ่มต้นที่ 200 บาท และจะเพิ่มมากขึ้นตามระยะทาง ในระหว่างนี้หนุ่มเกาหลีก็เลยบอกว่าที่นี่มีร้านขายเหล็กด้วย มันน่าจะเป็นเหล็กเก่าที่เขาเอามาขาย มันสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้อีกมากมาย และมีราคาที่ถูก จากนั้นหนุ่มเกาหลีและแฟนสาวก็ได้มานั่งเล่นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง อยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เขาบอกว่าอากาศที่นี่เย็นสบายมาก วิวก็สวย มองออกไปจะเห็นเรือแล่นผ่านที่แม่น้ำ แต่ที่นี่ก็ยังเงียบสงบ พวกเขาชอบมากินอาหารที่นี่ โดยเฉพาะเมนูที่เขาชอบมากๆ นั่นก็คือผัดไทยและข้าวคลุกกะปิ มันเป็นอาหารไทยที่พวกเขาชอบมาก กินได้ทุกวัน รู้สึกดีมากๆที่ได้มานั่งกินอาหารอร่อยๆแบบนี้ที่ริมน้ำเจ้าพระยา อาหารที่ร้านนี้ราคาไม่แพงแถมได้เยอะด้วย การนั่งกินอาหารอยู่ที่นี่สัมผัสได้ถึงสายลมของแม่น้ำทำให้อากาศเย็นกว่าที่เราคิดเอาไว้มาก เมื่อกินข้าวเสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้ออกมาเดินที่เยาวราชอีกครั้ง และบอกว่าในตอนนี้เขาจะเดินทางไปอีกที่หนึ่ง มันมีตลาดตอนกลางคืน ซึ่งมีของกินมากมายอยู่ที่นั่น เขาไปที่นั่นประจำ และในวันนี้ก็จะไปอีกครั้ง ไปเดินเล่นหาของกิน จากนั้นพวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงที่ตลาดกลางคืน ที่นี่คนเยอะมาก พวกเขาพากันมาซื้อของกิน มีอาหารที่น่ากินมากมายอยู่ที่ตลาดแห่งนี้ ที่นี่บรรยากาศดี มีคนท้องถิ่นนั่งอยู่มากมายเต็มไปหมด พวกเขาเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวมากๆ ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลา ทุกครั้งที่เขาเดินผ่าน ผู้คนเหล่านี้มักจะยิ้มทักทายเขาอยู่เสมอ มันเป็นสิ่งที่เขาชอบมากๆ และหาที่ไหนไม่ได้นอกจากเมืองไทย แถวนี้มีร้านตัดผมด้วย ที่หน้าร้านตัดผมก็จะมีคนขายของ ที่เมืองไทยนั้นแตกต่างจากเกาหลีมากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศ อาหาร ผู้คน จากนั้นพวกเขาก็ได้เดินหาของกินต่อไปเรื่อยๆ ที่ตลาดแห่งนี้ และได้ซื้อของกินมากมายเพื่อเอากลับไปกินที่โรงแรม จากนั้นในท้ายคลิป หนุ่มเกาหลีคนนี้ก็ได้สรุปเรื่องราวของเขาที่ได้พบเจอในเมืองไทย ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทย ชีวิตของเขานั้นเปลี่ยนไปมาก ชีวิตของเขาที่อยู่ในเมืองไทยมันดีจริงๆ ที่นี่มีอาหารมากมายให้พวกเขาได้กิน มันเป็นอาหารที่แสนอร่อย แต่สิ่งหนึ่งที่เขาชอบมากๆ นั่นก็คือคนไทย คนไทยใจดี เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เขามักจะเห็นคนไทยยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอ เวลาที่เขาพูดคุยกับคนไทย คนไทยก็พูดจาดีมาก แนะนำเขาตลอด เขารู้สึกดีที่ได้อาศัยอยู่เมืองไทย และไม่ผิดหวังเลยที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของหนุ่มเกาหลีและแฟนสาวที่ได้ย้ายมาอยู่เมืองไทย ที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ ในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวของชาวต่างชาติคนไหน ที่เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย และพูดถึงเมืองไทยอีกนั้น ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป เอาละครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ